รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อันความซื่อสัตย์และความกตัญญู รู้บุญรู้คุณนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดของมนุษย์ที่เกิดมา ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ และความกตัญญูกับพระบิดาพระมารดาพระพ่อพระแม่พระเทวดาของเรานั้น เป็นบุญเป็นกุศล ชีวิตจะไม่ อับจนเมื่อยามแก่ชรา อย่าลืมพระพ่อพระแม่ ต้องดูแลท่านยามแก่ชรา ชีวิตเราจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าผาสุขตลอดไปครับ ขอเจริญสุขทุกท่านและขอเจริญในธรรมญาติยามหาบุญที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมรายการทางทีวีช่อง 5 ทัวร์ลูกทุ่งเศรษฐีนารายทองทางทีวีช่อง 5 เดี๋ยวนี้ช่อง 5 ก็ย้าย จากเลข 1 มาเป็นเลข 5 ศรเทพศรทองพร้อมด้วยคุณหมอจักรวาลเพชรนคร ซึ่งเป็นคุณหมอผู้เชี่ยวชาญเรื่องยาสมุนไพร ก็ยังติดภาระหน้าที่ทำงานส่วนตัว ก็เลยไม่ได้มีโอกาสมานั่งพูดคุยกันนะครับแล้วก็ตั้งใจจะเชิญเพื่อนรัก ซึ่งไม่ได้เจอกันมาตั้งแต่ปี 35 และเขาก็ ไปปีธุรกิจส่วนตัวไปเปิดร้านอาหารชื่อครัวคุณสะอาดนุ่นเดี๋ยวผมจะคุยเรื่อง กิจกรรมทำดีที่ไปทำมาคร่าวๆเรามาฟังเพลงก่อนเดี๋ยวให้คุยกันที่เห็นนี่เป็นสินค้าของบริษัทยาตราสุเทพบริษัทมีอินฟินิตี้ประเทศไทยจำกัดโดยดร.จอยจิรภาไรทองจอยเจดีเศรษฐีใจบุญ รักคุณหงคุณดุจญาติมิตรและพี่น้องและก็คุณหมอมุ้ยสรีรพรกองทโรจน์ซึ่งเป็นเวชเภสัชผู้เชี่ยวชาญคุณเอกเอกลักษณ์ฝ่ายบริหารจัดการนะครับและก็ผู้ช่วยโดย ลูกสาวคนโปรดของนารายทองคือน้องบอสนะครับเป็นสุดยอดของ ลูกนารายทองครับลูกบุญธรรม สาวงามเมืองโคราชสวยขาดบาดใจจากศรเทพสนทองจะร้องแล้วจากนั้นสาวลำตะคองคุณหมอมุ้ยสรีรพรกองทโรจน์ลูกสาวทำหน้าที่ ที่ดีแทนพ่อนะครับเป็นเวชเภสัชแพทย์แผนโบราณและก็ เรียนการศึกษาปริญญาโท จากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ปริญญาโท2สถาบัน2ใบ เรียนเก่งลูกสาวคนนี้เรียนเก่งแล้วก็ตัญญูกับพระพ่อพระแม่แล้วก็กับทุกๆคนด้วยนะครับเป็นที่พึ่งของสังคมด้วย กับบทเพลงนี้ครับชื่อเพลงสาวลำตะคองคุณหมอวิสริรพรจะร้องให้ท่านได้ฟังจบแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยเรื่องกิจกรรมทำดี12 ธันวาไหว้ครูยาประจำปีกับนารายทองโดยศรเทพสนทองเป็นเจ้าพิธีอย่าลืมมาร่วมบุญกันนะครับทำความดีร่วมกันขอบพระคุณสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาคุยต่อ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารไอซ์เบิร์ก สนับสนุนโดยเครื่องดื่มไอซ์เบิร์ก
เพลินเหลือช่างไม่เบื่อตา ดินแดนแห่งราชสีมาเป็นควันตาที่มาได้เยือน ยังเหงาใจเพราะเราไร้เพื่อน ช่วยปลอบเตือนหัวใจให้คลายหม่นหมอง มา หาคนเป็นเพื่อนตายยินดียอมพลีหัวใจ ขอตายเคียงคู่กับน้อง มีรักเดียวใจเดียวทุกห้อง ให้ เธอครองหมดเลยทุกห้องหัวใจ เมืองชัยนาท กับเมืองราชสีมาเชื่อมโยงเถิดนา อย่าคิดไปเลยว่าไกล หากใจตรงกัน ผูกพันใจรักไม่นายอยู่ไกลก็เหมือนดังไกล ส่งใจไปมาหา กัน นวลน้องเจ้าจงเชื่อใจ ยังเลยไม่เคยรักใคร ขอใจของเราผูกพัน มีรักเดียวใจเดียวยึดมัน ก้ม กราบกรานสาบานต่อหน้ายาโม เมืองชัยนาท กับเมืองราชสีมาเชื่อมโยงเถิดนา อย่าคิดไปเลยว่าไกล หากใจตรงกันผูกพันใจรักไม่นายอยู่ไกลก็เหมือนดังไกล ส่งใจไปมา กัน นวลน้องเจ้าจงเชื่อใจ ยังเลยไม่เคยรักใคร ขอใจของเราผูกพัน มีรักเดียวใจเดียวยึดมัน ก้มกราบกราน สาบานต่อหน้า ยาโม
น้องเป็นคนอีสาน บ้านอยู่ลำตะคอง บ่มีผู้บ่าวเขามองติว่าน้องเป็นคนขี้เร หน้าตาไม่สดสวยรู้เอาไว้ด้วยใจไม้รวนเร ถึงแม้รูปกายไม่เก๋ หัวใจก็ไร้มารยาฮักไผแล้วนะ บ่มีหลอกอำน้องอยากมีคนรัก ย่านบ่มีใครสน เพิ่นติว่าน้องยากจน ขัดสนและเป็นคนต้อยต่ำหากินทางรำร้องถือไม้ไฟส่องและตัวน้องดำดำอายจ้าอย่า ให้ช้ำถึงดำแล้วก็มีใจเดียวถึงจะดำดำแล้วก็มีใจเดียว ยามว่างมานั่งมามองสายน้ำลำตะคองจิตใจแสนเปลี่ยวอ้อมกอดสลายคลายเกลียวผ้าห่มผืนเดียวยังเป็นเสียวยามนอนแสนจะร้าวร้อนสะท้อนใจเรา คำนี้คงนอนหนาว เหงาจิตใจเววา บ่มีผู้บ่าวเข้ามา ปลอบใจน้องให้คลายมองเศร้า ไม่สนใจใยดี ต้อยต่ำเต็มที่น้องนี้เป็นลาวแสนเจ็บปวดรวดร้าวสาวลาวแล้วก็มีหัวใจแม้นขาดพี่ไปหัวใจ บ่มี